ทิ้งไว้อยู่ว่ายังไม่ได้ซ่อม
ไม่รู้จักเลย
ซื้อมาซื้อได้หมื่นกว่า
ทาไว้กัน
โอ้ยางใหม่ยางใหม่
เกือบ
ยางใหม่เบอร์
แล้วผมไปทำงานกันเด้อขอบคุณมาก
100/90ขอบ14โอเคเดี๋ยวจะใส่คันนี้เนาะ จำไปเลย
จะถ่าย
ก็ใช้ไฟซ่า มีฟองลื่นๆนะครับช่วย เวลามันเหนียวๆ ไม่ออกครับเทคนิคนี้นะครับแล้วก็ทนุถนอมขอบไม่ให้มีรอยนะครับ ทั้งยางแล้วก็ขอบ ล้อนะครับ แล้วก็เอาออกเลย งัดออกดีๆนิ่มๆนิ่มๆเลยนะครับเนี่ยใช้น้ำยาช่วย ถอดออกมายังไง ก็ใส่ไปแบบนั้นนะครับย้อนขั้นตอนการถอด แล้วก็ดูลูกศรให้ดี หมุนไปทางไหนครับเนี่ย ก็อย่าลืมจุ่มน้ำดูให้ทั่วเลยนะครับว่ามันมีฟองอากาศอะไรหรือเปล่านะครับเนี่ยวนดูให้รอบซ้ายขวาหน้าหลัง ทุกจุดนะครับไม่ต้องเล็ดลอด
ถ่ายทุกช็อตเลยไม่ใช่ ไปเหรอแค่นี้
ใส่บูทใส่อะไรเข้าไปนะครับถ้ามันติดตรงนี้ก็คลายน็อตนิดนึง ก็ประกอบเข้าคืน
เสาร์อาทิตย์
ใส่บูทใส่น็อต2 ตัวแล้วก็น็อตเบอร์24เข้าไปขันให้แน่น
ไม่กลับ ไปศุกร์กลับจันทร์
เช็คความลื่น ของตัว
มันจะเป็นฝืนอย่างนี้เหรอมันจะเสียงอย่างนี้เหรอจากได้มีงานเนาะ
กรอบน็อต2ตัวแล้วก็ด้านหน้าปากท่อ2ตัว ใช้บล็อกลมหรือจะขันด้วยมือก็ตามสะดวกเลยนะครับ บล็อกลมถ้าลมแรงก็น็อตรูดเสียหายอีก ใช้มือดีกว่า สัมผัสความรู้สึก
ผมตึงมือพอแล้ว
ครับ
เวลาผม
เอาแค่แน่น ตึงก็พอละ บล็อกลมถ้าเบอร์แรงไปถ้าไม่อยู่ไม่รู้มือก็ขัด
ตึงโซ่ผมทำเองเดี๋ยวผมใช้ไอ้
ใช้ท่อลงไปนะครับประกอบสตาร์ทดู ซ่อม โอเค เรียบร้อย